สุดท้ายก็ไม่พ้นไทย หลังแค่ปิดด่านสั่งสอนเล่นๆ แต่พังทั้งตลาด ทำเขมรแห่ง้อไทยเปิดด่าน ฟักทองเน่าเต็มชายแดนขายไม่ออก โอดครวญกันทั้งแผ่นดิน โดยก็เรียกได้ว่าทำเอาเขมรจมกองดินทั้งประเทศ หลังไทยแค่ปิดด่านเล่นๆ แต่ทำเอาเขมรพินาศจนลุกไม่ขึ้น หนำซ้ำแผนแบนสินค้าไทยของเขมรก็กลับมาทำร้ายตัวเอง เพราะเพียงแค่ในระยะเวลาแค่ 2 อาทิตย์ การแบนสินค้าไทยจากเขมรก็เริ่มออกดอกออกผล สินค้าเริ่มหมดสต็อก และราคาก็แพงพิเศษเพื่อเขมรโดยเฉพาะ อย่างนมเมจิในไทย 99 บาท แต่ที่เขมรแพงจากรัสเซียเป็น 320 บาท ส่วนโค้กบ้านเรา 14-16 บาท แต่โค้กเขมรซัดไป 48 บาท นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีภาพที่กำลังถูกแชร์จำนวนมากจากฝั่งเขมรที่แสดงให้เห็นฟักทองจำนวนมหาศาลที่กำลังล้นตลาดกองพะเนิน เพราะส่งออกมาไทยก็ไม่ได้ เพราะด่านยังไม่เปิด ทำเอาชาวสวนเขมรได้แค่หวังพึ่งน้ำใจเพื่อนบ้าน แห่ออกมาวอนไทยช่วยเปิดด่านกันเพียบ และนอกจากนี้เองก็กำลังมีคอนเทนต์เขมรช่วยเขมร หลังมีเหล่าบรรดาคนดังของเขมรต่างพากันออกมาแจกฟักทอง พร้อมแนะนำวิธีแปรรูปอาหารทำน้ำฟักทอง แกงบวดฟักทอง ซาลาเปาฟักทอง นำไปแจกจ่ายประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร แต่เดี๋ยวนะ นี่มันปีไหนแล้ว ประเทศที่บอกว่ากำลังโต กำลังพัฒนาเตรียมก้าวสู่ยุคดิจิทัล แต่ต้องมานั่งแปรรูปฟักทองแจกกันกินเพราะขายไม่ออก คำถามคือถ้าเขมรไม่ง้อไทยจริง แล้วทำไมถึงต้องมานั่งอ้อนวอนให้ไทยเปิดด่าน แผนแบนสินค้าจากไทย ก็เหมือนยิงปืนใส่เท้าตัวเอง ในขณะที่ฟักทองกำลังเน่าเป็นตันๆอยู่ชายแดน ของใช้ในบ้านก็เริ่มหมดสต็อก สินค้าไทยราคาพุ่งไม่หยุด ประชาชนเขมรเริ่มเจ็บแล้ว แต่รัฐบาลยังตีหน้าเชิดใส่กล้อง แม้ราคาพุ่งไม่หยุดเพราะของขาดจากการด่านปิด และเพราะรัฐบาลเขมรเลือกใช้อารมณ์แทนสมอง แต่ทว่าขณะที่ฝั่งไทยเงียบๆแต่กินเรียบ เพราะพืชเศรษฐกิจสำคัญอย่างมันสำปะหลังที่แบนไม่นำเข้าจากเขมรก็เลยทำให้มันสำปะหลังของไทยกำลังราคาดี ตลาดในประเทศยังแน่น ส่งออกก็ยังไปได้ จนคนไทยเฮทั้งประเทศ ส่วนเขมรก็เฮดังนะ แต่เป็นเสียงร้องไห้ บอกว่าจะแบนไทย แต่สุดท้ายก็วนกลับมาร้องขอให้ไทยเปิดด่าน ถามจริงนี่ใครพัง ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่พอครับ เพราะล่าสุดยังมีข่าวจากแหล่งข่าวท้องถิ่นของฝั่งเขมรเองว่าเกษตรกรหลายจังหวัดต้องตัดใจไถฟักทองทิ้ง เพราะไม่มีแม้แต่ค่าขนส่งจะพาไปแจก บางรายถึงขั้นเข้าไปประท้วงในกลุ่มออนไลน์ของนักการเมืองตัวเอง ด้วยการบอกตรงๆว่าหยุดทะเลาะกับไทย แล้วช่วยพาเราขายของก่อนจะอดตาย และนี่คือผลของการใช้อัตตามากกว่าการใช้สติเล่นการเมืองระหว่างประเทศแบบคิดว่าตัวเองแน่ แบนสินค้าคู่ค้าหลักโดยไม่ประเมินผลกระทบ สุดท้ายอะไรเกิดขึ้น พังทั้งระบบ สินค้าล้นตลาดของขาดแคลน ราคาพุ่ง ประชาชนลำบาก และต้องแหงนหน้ามาขอไทยช่วยเปิดด่าน แล้วตอนนี้ล่ะ ใครกันแน่ที่ควรสำนึก ฟักทองแค่กองเดียวสะท้อนความล้มเหลวทั้งระบบ เพราะสุดท้ายเขมรไม่รอดถ้าไม่มีไทย และด่านชายแดนมันไม่ใช่แค่ทางผ่านของรถบรรทุก แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่ถ้าถูกตัดก็มีแค่สองทาง คือยอมเจ็บเพื่อสู้หรือยอมถอยเพื่อรอด และดูเหมือนฝั่งเขมรได้เลือกอย่างหลังไปแล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเรื่องนี้เองก็มีชาวเขมรจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบโอดครวญด้วยความเจ็บปวดจากการปิดด่านและแบนสินค้าไทยที่ตัวเองเป็นคนเริ่มก่อน อย่างคอมเมนต์เขมรคนนี้ก็บอกว่าเกษตรกรเขมรลำบากมาก ฟักทองราคาถูกจนขายไม่ได้ ขายได้กิโลเดียวก็ยังไม่พอค่าเข้าห้องน้ำ ตลาดก็ไม่ดัง ไม่มีคนสนใจเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ รัฐบาลโปรดช่วยโปรโมทฟักทองของเขมรให้หน่อย ราคากิโลละ 400 เรียว แต่ไม่มีตลาดจะขายเลย หลังปิดด่านไป มุมมองต่อมาบอกว่า อย่านำของจากประเทศอื่นมาขายเลย ขายแต่ของเขมรเราก็พอ จะได้เจอปัญหาพร้อมกันทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้ชาวเขมรร่วมมือกันปลูกพืชและหยุดนำเข้าสินค้าจากเวียดนามกับจีน รวมถึงเลิกพึ่งไทยด้วย ราคาควรเป็นธรรมแบ่งกันอยู่แบ่งกันกินถึงจะดี เราปลูกเองในครอบครัวก็มีของใช้ในบ้านแล้ว คนถัดมาก็เม้นว่า ฉันเลือกซื้อเฉพาะผักผลไม้เขมรถึงจะแพงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ขอแค่ปลอดภัยของจีนกับเวียดนามไม่ไว้ใจเลย ต่อมาบอกว่า เย็นวันที่ 26 ฉันไปซื้อของในตลาดแต่คนขายเงียบมาก ตลาดแทบไม่มีคนเดินเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ปิดด่านไปตลอดก็ยังดี เพื่อคนและเศรษฐกิจของเขมร แม้ตุ๋ยก็ยอม มุมมองถัดมาบอกว่า น่าเศร้ามาก ฟักทองปลูกจนหมดตัว สุดท้ายต้องแจกฟรีให้ชาวบ้าน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เรื่องมันเจ็บปวดจริงๆ ตลาดไม่มีที่แปรรูปก็ไม่มี ไม่มีใครสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรเลย ความคิดเห็นต่อมา ฟักทองดีๆ กลับต้องแจกเพราะไม่มีใครซื้อ น่าเศร้าใจมาก เม้นถัดไปบอกว่า ฉันอยู่ติดชายแดนไทยเขมร บอกเลยว่าถ้าปิดด่านต่อเนื่องอีก ผักผลไม้ขายไม่ได้เลย หมูไก่ ปลาก็ขายไม่ดีเหมือนแต่ก่อน แต่ลองมองกลับไปฝั่งไทย ผักผลไม้อะไรก็ยังขายดี ทำไมช่างต่างกัน พืชผลใหญ่ๆ ในเขมรก็ราคาตกแรงมาก เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง เดิมขายได้ 650-750 เหรียญ ตอนนี้เหลือ 400 เหรียญ แล้วเกษตรกรจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ ถัดมาก็คอมเมนต์ว่า เรื่องจริงนะพี่ปีนี้เกษตรกรขาดทุนเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้ไปขอร้องไทยหรอก คนยังเอาของไปขายตามตลาดข้างทางอยู่ เพราะไม่อยากขายให้พวกบริษัทที่กดราคา ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ ฟักทองพวกนี้มาจากหมู่บ้านสมลง ตำบลพนมแปงเมีย อำเภอสังขลัง จังหวัดพระวิหาร ชาวเกษตรกรเขมรที่นี่ปลูกไว้เพื่อขาย ปีก่อนราคาฟักทองต่อกิโลกรัมอยู่ที่ 2,000 ถึง 2,500 เรียว แต่ปีนี้ราคาตกเหลือแค่ 100 เรียวต่อกิโลเท่านั้น เหตุเพราะข้อพิพาทชายแดนไทยเขมรทำให้ไม่สามารถส่งออกได้ สงสารเกษตรกรมาก ทุกคนเป็นหนี้เงินกู้ ขอความช่วยเหลือให้เกษตรกรในอำเภอฉันด้วยเถอะนะ เปิดด่านไวๆที คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฟักทองกิโลละ 100 เรียวจริงเหรอ โธ่ น่าสงสารจัง มุมมองถัดมาก็เม้นว่า รบกวนไปดูที่จังหวัดนั้นเลยว่าฟักทองนั้นเขมรปลูกจริงหรือไม่ ถ้าใช่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกขนาดนั้น แต่ถ้าปลูกได้เยอะจนล้นตลาดและขายถูก ฉันก็ยินดีนัก เพราะคนเขมรจะได้กินของถูก แต่ถ้ามันถูกเกินไป เกษตรกรอาจท้อใจจนไม่กล้าปลูกต่อ นี่เป็นแค่ความเห็นส่วนตัว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทั้งที่พระวิหารและพระตะบองก็มีปลูกเยอะ แต่ไม่มีตลาดรองรับ ตอนนี้ชาวบ้านก็เก็บมาขายใส่รถลาก ราคาระหว่าง 800 ถึง 1,000 เรียวต่อลูก เจอทุกวันตามถนนในกรุงพนมเปญ มุมมองถัดมาบอกว่า ที่พระวิหารปลูกได้เยอะมาก และไม่สามารถส่งออกนอกประเทศได้เพราะปิดด่าน ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่กระทรวงไปช่วยดูแลแล้ว ถ้าระบบขนส่งในประเทศมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ประชาชนทั่วประเทศคงจะได้กินพืชผลราคาถูก และเกษตรกรก็จะมีตลาดรองรับแน่นอน ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของเขมรนะครับ ที่แห่กันออกมาเศร้าหนักมาก หลังฟักทองเกลื่อนประเทศขายไม่ออก ไร้ตลาดรับซื้อหลังไทยปิดด่าน จนต้องวอนขอไทยเปิดด่าน แหมไปบอกลุงฮุนนู่น ตัวเรื่องที่ปิดด่านและแบนสินค้าไทย คนที่บอกชาวเขมรแม้อดตายก็ต้องยอมทน แต่ตัวเองกินดีอยู่ดีตระกูลเดียวทั้งประเทศ
អ្នកនៅម្ដុំសាលាខណ្ឌទួលគោកថ្ងៃហ្នឹងគឺចែកល្ពៅហ្វ្រីអ្នកមកយកហ្វ្រីបានពីសាលាខណ្ឌណាផ្លូវ596។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama